สวัสดีครับ อยู่บ้านโปรกรึงโปรกรึงชื่อบ้านครับ นี่อะไรอ่ะป้ายโอ้ยตัวหนังสือไม่มีแล้ว
กรบเล่น
เอออันนั้นแหละ <laughs> เนี่ยดินดีอะดูดูฝนตกปั๊บต้นไม้ข้างทางเขียวจะอุ่ม แต่มองไปข้างหน้าในโอ้ยดินก็โอ้โหเป็นเนินไปเลยน้ำไม่ท่วมอ่ะเนี่ยดินแบบนี้ แต่ว่าไม่รู้ปลูกอะไร ไม่รู้นี่ถ้าว่าหลวงให้มาสักร้อยไร่เนี่ยให้ให้มาเดี๋ยวผมจะปลูก สวนไม้สวน ป่าไม้เบญจพรรณผสมผสานให้ดู จะทำมันสองแปลงอ่ะให้มาสองร้อยไร่อ่ะ ร้อยไร่แรกจะผสมผสานด้วยทุเรียนบ้านทุเรียนบ้านกินได้นะไม่ใช่ทุเรียนบ้านแถวทาง ชุมพรไม่เอานะต้องทุเรียนบ้านแถวทางยะลานะกินได้ลูกใหญ่เหมือนทุเรียนพันธุ์เลย ลูกใหญ่ๆแบบนี้ ทุเรียนบ้านอ่ะ เนื้อเยอะด้วย ยะลา ต้นใหญ่ๆน้องๆยางนา แล้วผสมผสานกับต้นป่าสัก ผสมผสานต้นไผ่ ไผ่เนี่ยไม่เอาไผ่ป่านะไม่เอานะไผ่ตรงเลี้ยไผ่ตรงไผ่ ไผ่ไผ่ที่ว่าขึ้นชื่อแพงๆอ่ะเออ แล้วก็เราสามารถเอากิ่งตัดกิ่ง มาเป็นอ่า เพาะพันธุ์ขยาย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 แพร่พันธุ์อีกได้ แล้วก็ทำไปเป็นอีกแปลงหนึ่งก็จะเป็นแปลงทุเรียน แปลงทุเรียนแปลง คือทำให้เป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ นี่จุดพักรถสิบล้ออยู่ขวามือท่านผู้ชม อำเภอเดินสูงเลี้ยวขวานะครับด่านขุนทดกับด่านขุนทดกับชัยภูมิตรงไปอ่ะ ศูนย์เดินสูงเดินเลี้ยวขวาตรงนี้ครับแต่ว่าต้อง นะ เนี่ยเลี้ยวขวาเข้าไปแต่ว่าโดนรถสวนนะครับ เนี่ยก็ปลูกมันนะ มันเป็นเดินเป็นร่องน้ำวิ่งด้วยนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะดูดีๆนะดูดีๆ ไม่ใช่ทุ่งนานะ ที่เป็นทุ่งนาก็ต่ำก็ต่ำก็มีแต่น้อยมากมันจะเป็นเนิน เนินพวกนี้สมัยก่อนมันเป็นป่า ป่าเบญจพรรณป่าเสื่อมโทรมพวกนี้
อ้อย อ้อยปลูกมันปลูกข้าวโพด
นะลองลองเปลี่ยนความคิดดู ครั้งเดียวจบประสบความสำเร็จคือรวยไปเลยชั่วอายุคน ทุเรียนมันก็อยู่ที่ยี่สิบสามสิบปีอ่ะมันให้ผลผลิตอยู่อ่ะ เนี่ยเราก็เคยนั่งดูวิเคราะห์ที่เป็นทุ่งนาก็เอาทำนาไปไม่ว่าแต่ที่เป็นเนินนั่นน่ะมันเนินทั้งนั้นน่ะดูดิเดินสูงเหมือนภูเขาน้อยๆเห็นไหม น้ำไม่มีวันท่วมไม่ต้องกลัวถ้าท่วมท่วมที่ลึกแบบนี้ นี่มันเป็นเนินอ่ะเนินแล้วก็โน่นตรงนู้นลึก
ปลูกอ้อย ปลูกอ้อย
คือเสียดายผืนดินน่ะ ก็ไม่ลองไม่รู้ว่าเราฉีกกฎออกไปเลยถ้ามีห้าร้อยไร่เราจะทำเป็นแปลงตัวอย่าง แปลงตัวอย่างแล้วให้คนมาดูงานอ่ะห้าร้อยไร่อ่ะโอ้โห
บอกถึงตั้งห้าร้อย
เออซื้อรถไถเราละคัน เอารถ รถรถไถอ่ะรถไถรถรถ จริงๆก็ห้ามไถนะแปลงทุเรียนนี่ห้ามไถดินนะรากรากฟองอากาศมันเยอะ คือขุดร่องอ่ะทำขุดร่องครั้งแรกก็คือจบมันไม่ห้าม ให้รถวิ่งก็วิ่งตรงกลางนะห้ามไปวิ่ง ห่างจากโคนมันประมาณสองเมตรสามเมตรห้ามวิ่งแล้ว แล้วก็เนี่ยถ้าขอบปูนนี้แล้วก็ขอบเส้นขาวอ่ะ อย่าชิดเกินเนี่ย ขอบปูนขอบปูนนั้นแล้วก็ขอบเส้นเหลืองอ่ะเออเนี่ยแนวของมันหนึ่งแปลงหนึ่งโสดหนึ่งโสดก็เรียกโสดโสด ยางพาราเนี่ยก็ห่างเจ็ดเมตรแปดเมตรแปดเมตร ระหว่างร่องแปดระหว่างต้นสาม บางคนก็สองเมตรห้าสิบยางพาราได้อยู่ แต่ทุเรียนนะระหว่างต้นนะพอได้สัก ห้า ห้าคูณ ห้าคูณแปดนี่น้อยห้าคูณสิบไปเลยห้าคูณเก้าก็ได้ เก้า เก้าโสดเก้าเมตรระหว่างโสดเก้าเก้าเมตร ระหว่างต้นสักห้า ห้าเมตรสวย แปลงหนึ่งสักเอ่อไร่หนึ่งสักยี่สิบต้นพอไม่ต้องมาก ไร่หนึ่งยี่สิบต้นพอ มันจะออกมาสวย นั่นดินดีอย่างนั้นนะดู ระบบน้ำเราก็ ก็เจาะบาดาลนี่ เจาะบาดาลทั้งสองสามลูกคุณมีรอยไร่นะเจาะทั้งสามลูก ตรงกลาง ล็อก อ่าบ่อหนึ่งท้ายเพาะบ่อหนึ่งหน้าบ่อหนึ่งแล้วก็ขุดเป็นสระน้ำอีก ร้อยไร่ขุดด้วยสระน้ำสัก บ่อละ สองไร่เออ สามบ่อขุดสักสามบ่อ หกไร่เอาสิบไร่อ่ะคือสิบไร่เป็นบ่อละสามไร่ละสามบ่อละสามไร่ก็ได้ขุดให้ใหญ่เลย ขุดให้ใหญ่และลึกเลย ลึกเยอะอ่ะ
อยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่ไหนแล้วเดี๋ยวลงคลิปไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้ว่าคนฟังคลิปก็ว่าพูดอะไรพูดทุเรียนทุเรียนครับทุเรียนชัยภูมิแต่ไม่มีใครปลูก ป้าผมเป็นมาอยู่ จะทำเดี๋ยว ให้รับรองประกาศโลกโซเชียลเลยให้คนมาดู เราประกาศช่องเรา ปั้นช่องไปเรื่อยแล้วคนดูแชร์ให้ อ่าเห็นไหมขนาดน้ำยังขังเลยที่ลุ่มเห็นไหม มันไหลลงไปรวมกัน